ปดเดือนเป็นทายาทของเจ้าไม้กับแม่ถุงเงิน
ครับ อันนี้ งานประกวดควายที่อำเภอเพ็ญครับ
เจ้าบิ๊กอยู่ไหนครับสิบเก้า
ตอนนี้เป็นรุ่นอายุสิบเดือนถึงสิบแปดเดือนครับ
จากฟาร์มไหนครับ
เพศผู้
น้องเนยฟาร์มนะ
น้องเนยฟาร์ม
มีควายเข้าประกวดทั้งหมด
ครับโอเคครับและยี่สิบนะครับทองเพชรอายุสิบสามเดือนทายาทของพ่อทองอุดรกับแม่น้ำเพชร
ประมาณสิบเก้าตัวครับ เพศผู้ครับอายุสิบเดือนถึงสิบแปดเดือนครับ
จากแลนาฟาร์มอำเภอเพ็ญครับ
ขอประทานอภัยด้วยนะครับข้อมูลเราอาจจะไม่ค่อย ครบถ้วนเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ
อยู่ในสนามตอนนี้สิบแปดตัว คัดออกห้าตัวกรรมการเอาเข้ารอบสิบสามตัวนะครับ
บรรยากาศสนามใต้ต้นก้ามปูเลยนะครับ
สำหรับรุ่นนี้โอ้ถือว่าหนักใจพอสมควร
ครับ
สักครู่นะครับ
มีแต่ตัวสวยๆครับ อนาคตพ่อพันธุ์ ตอนนี้ กรรมการกำลังตัดสินอยู่เริ่มแข่งขันแล้วนะครับ
โอ้โห ทำเอากรรมการหนักใจเลยครับ
พิธีกรก็ตาลายเช่นกันนะครับควายเยอะมากนะครับ
มีแต่ตัวสวยๆการพัฒนาก็
ขออนุญาตประกาศควายที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับจะมีทั้งหมด
ค่อนข้างที่จะไปไกลแล้ว
สิบสามตัวนะครับที่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไป ขออนุญาต ขานหมายเลขและขานชื่อเลยนะครับควายที่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปตัวแรกได้แก่ควายหมายเลขหนึ่งข้าวเหนียวทองคำครับ
ครับควายที่ได้เข้ารอบตัวต่อไปครับควายหมายเลขสองครับวันเฉลิมครับ
ควายที่ได้ผ่านเข้ารอบตัวต่อไปคือหมายเลขสี่มีโชคครับ
แต่ตัวสวยๆครับ
ครับควายที่ได้เข้ารอบตัวต่อไปครับได้แก่ควายหมายเลขห้าครับบุญเรืองครับ
ตัวต่อไปที่ได้ผ่านเข้ารอบคือหมายเลข เจ็ดนรสิงห์ครับ
และควายที่ได้เข้ารอบตัวต่อไปครับได้แก่ควายหมายเลขเก้าครับหนึ่งสยามครับ
ตัวต่อไปที่ได้ผ่านเข้ารอบคือหมายเลขสิบเอ็ดเพชรเทวาครับ
และควายที่ได้เข้ารอบตัวต่อไปได้แก่ควายหมายเลขสิบสองครับเพชร วายุครับ
ควายที่ผ่านเข้ารอบตัวต่อไปคือควายหมายเลขสิบสามเก้ามณีครับ
ครับและควายที่ได้เข้ารอบตัวต่อไปครับ ได้แก่ควายหมายเลข
สิบหกเอกนครศิลป์ครับ
ครับและตัวต่อไปที่ได้เข้ารอบครับได้แก่ควายหมายเลข
สิบเจ็ดเพชรเก้าอุดรครับ เหลือสองตัวอีกรอบนะครับได้แก่ควายหมายเลขสิบเก้าเจ้าบิ๊กครับ
และตัวสุดท้ายท้ายสุดครับที่ได้เข้ารอบได้ไปต่อครับได้แก่ควายหมายเลข
ยี่สิบทองเพชรครับ
ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับควายที่ได้เข้ารอบและเป็นกำลังใจให้กับควาย
ครับตอนนี้
ที่ยังไม่ได้ไปต่อครับ
ตัวที่ตกรอบนะครับหมายเลขสาม
คัด เลือกในรอบแรกแล้วนะครับ
หมายเลขหกหมายเลขแปดหมายเลขสิบและหมายเลขสิบห้านะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งห้าตัวนะครับ แสนเฮง เทพเจริญทองคำขาวเพชรตอลล่า สามและแสนเพชรนะครับ
ครับอันนี้คือควายที่ยังไม่ได้ไปต่อนะครับเจ้าหน้าที่เปิดประตูเลยนะครับ
ครับมีห้าตัวนะครับที่ยังไม่ได้ไปต่ออาจจะด้วยอายุยังน้อยนะครับยัง
ใช่ครับ
สู้รุ่นพี่ยังไม่ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้สู้กันใหม่ในสนามหน้านะครับ
เล็กๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ คือ
ตัวที่เข้ารอบกับเหลือจูงออกไปนะครับเราล็อกประตูเลยนะครับ
มาแบกอายุนะครับเนี่ย น่าจะอายุยังไม่ถึงนะครับ
ยังเหลือหลายซอยกรรมการตัดกัน
รออายุครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ครับตอนนี้เหลืออยู่
สิบสามตัวครับ
สิบสาม
สิบสามตัว
ยังเต็ม
ตัว
สุดท้ายครับ
สนามอยู่นะครับ
ครับจากสิบสามตัวทางท่านคณะกรรมการจะคัดเลือกกี่ตัวนะครับทีนี้ครับ
เหลือรอบสิบสามตัวครับ
สิบสามจะเอาออกอีกห้านะครับจะเอาออกอีกห้านะครับจะเหลือแปดตัวนะครับ
ครับ
ควายเผือกก็ยังอยู่นะครับสามตัวที่ยังอยู่ในสนามตอนนี้นะครับ
ชวนครับ
ใช่ครับ
โอ้โห สูสีดูเท่ากันไปหมดนะครับตรง
เอาควายที่เหลือมา
สำหรับควายที่ยังอยู่ในสนามนะครับผ่านเข้ารอบสิบสามตัวนะครับได้แก่ควายหมายเลขหนึ่ง
ครับตัวเผือกตัวนี้สวยมาก
ข้าวเหนียวทองคำนะครับทายาทของพ่อโรนัลโดกับแม่น้ำหนึ่งจากไอเดียฟาร์มอำเภอศรีธาตุครับ
เบอร์ห้าครับ
หมายเลขสองครับวันเฉลิมนะครับนะครับทายาทของพ่อบิ๊กอุทัยนะครับกับแม่หยกนะครับโชคทวีเก้าสิบเก้าฟาร์มอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
หน้าเขาหล่อเลยครับตัวนี้ครับ
หมายเลขสี่มีโชคครับทายาทของพ่อดาวอุดรกับแม่โพจากพ่อบักตีฟาร์มควายงามพิบูลรักษ์อุดรธานีครับ
เบอร์ห้า อันนี้มีแต่ตัวสวยๆครับ
หมายเลขห้าครับบุญเรืองนะครับทายาทของพ่อไข่มุกขาวนะครับกับแม่มารวยวันชัยฟาร์มอำเภอเมืองอุดรธานีครับ
หมายเลขเจ็ดนรสิงห์ครับทายาทของพ่อเพชรแชมป์กับแม่ประกายแก้วจากวงเดือนฟาร์มอำเภอหนองหานครับ
และหมายเลขเก้าครับหนึ่งสยามครับทายาทของพ่อดาวสยามนะครับกับแม่ยักษ์นะครับจากทางบิ๊กฟอเรสต์ฟาร์มอำเภอเมืองอุดรธานีครับ
ไม่ต้องตกใจนะครับทำไมพิธีกรผมเสียงดังนะครับ เป็นควายเก่าแก่นะครับหนึ่งสยามแอบเชียร์ลูกชายเยอะนะครับ
แอบเชียร์ลูกชายครับแม่อยู่อยู่ที่คอกครับตอนนี้
ครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเพชรเทวานะครับทายาทของพ่อเพชรสงครามกับแม่โค้งนะครับจาก
กรรมการครับ ทั้งสามท่านกำลังตัดสิน
คณิษฐาฟาร์ม
คณิษฐาฟาร์มนะครับลอกการบ้านนิดนึงนะครับ
ครับและหมายเลขสิบสองนะครับที่ได้ไปต่อนะครับ ก็คือเจ้าเพชรวายุนะครับจากทางคณิษฐาฟาร์มเช่นกันครับ และควายที่เข้ารอบตัวต่อมาครับหมายเลขสิบสามครับชื่อก้าวมณีนะครับ
ทายาทของพ่อเงินมงคลจากวิลาวันฟาร์มครับ
กับตัวต่อมาที่เข้ารอบนะครับควายหมายเลขสิบหกนะครับเอกนครศิลป์นะครับทายาทของพ่อเอกมงคลนะครับ
กับแม่สำลีนะครับ หมายเลขสิบหกจากฟาร์มไหนนะครับ
ครับเผือกตัวนี้ เขาใหญ่มากครับ
ขออนุญาต ทราบชื่อฟาร์มนะครับจะได้ประชาสัมพันธ์ฟาร์มของท่านด้วย
ไก่จูงนะน้องชอนหรือเปล่า หงทองฟาร์ม
โอเค
กรรมการกำลังคัดเลือก
และหมายเลขสิบเจ็ดนะครับเพชรเก้าอุดรเป็นทายาทของพ่อเก้าเจริญจากน้องมิวสิกฟาร์มนะครับ
จะคัดออกอีกห้าตัวครับ ตอนนี้มีสิบสามตัวจะคัดออกอีกห้า
หมายเลขสิบเก้าเจ้าบิ๊กเป็นทายาทของเจ้าไม้กับแม่ถุงเงินจากน้องเนยฟาร์มอำเภอเมืองอุดรธานีครับ
และหมายเลขยี่สิบครับทองเพชรนะครับ เป็นทายาทของพ่อทองอุดรนะครับกับแม่น้ำเพชรนะครับจากทางแลนาฟาร์มแลนากาแฟเจ้าภาพเรานี่เอง
ครับบรรยากาศ ผู้คนให้ความสนใจเยอะครับ
นะครับใกล้ๆนี้เองนะครับ
ครับบรรยากาศรอบๆ
นะครับนี่คือสิบสามตัวที่ยังอยู่ในสนามกับเรานะครับจะมีแปดตัวที่ได้ไปต่อมีห้าตัวที่ตกรอบนะครับในรอบนี้
มีแต่ตัวสวยๆครับ อนาคตพ่อพันธุ์ทั้งนั้นเลย ครับ ตัวนี้หน้าหล่อมากเลยครับ ตัวเผือก
อย่าลืมหันมองกล้องนะครับจะได้ภาพสวยๆนะครับตอนนี้ พี่โทนนะครับพี่บ่าวโทนอีสานบ้านนาพาเลาะอยู่กับเราแล้ว